สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วกับช่องกำพล Channel วันนี้นะครับผมจะมากินหอยนานะครับทุกคน
ขอบคุณ Channel
นี่นะครับ หอยใหญ่ๆ หอยโตๆนะครับ ทุกคน นี่นะครับ
กับ
ไป
น้ำจิ้ม
กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ทุกคน แล้วก็มีผักนะครับ มีผักอะไรบ้างครับ
มะระค่ะ
มีมะระมะระขี้นกนะครับ ทุกคน แล้วก็ผัก
ชะพลู
เชื้อพลูนะครับ แล้วก็จะมีผักเครื่องเคียงนะครับ ทุกคน
มะตูม
อันนี้ผักอะไรนะ
มะตูม
ผักมะตูมนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ พี่คิวไป
ถั่วพูค่ะ
ตอนที่ผมดูแอป TikTok เขาบอกว่ามะระมันเป็น
เป็นอะไรคะ
ผักที่ขมมาก
ใช่ไหม
ใช่
หนูกินเป็นไหม
อืม กินเป็นไหมครับ
กินไม่เป็น
กินไม่เป็น
อือหือ
อุ้ย
มาก็กินไม่เป็น
แซ่บมากครับทุกคนนะครับ มาละ
จิ้มยาก
มาละขี้นกนะครับ ทุกคน อือหือ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
แซ่บ อื้อหือ
หอยใหญ่เนาะ
นี่แหละครับหอยใหญ่ๆหอยโตๆนะครับทุกคน
น้ำจิ้มรสเด็ดอ่ะน้ำจิ้มรสเด็ด
อ่าครับ อืม
น้ำจิ้ม ยั่วๆเลย
อาจจะมีเสียงรถผ่านนะครับทุกคน เพราะว่า ถ่ายอยู่หน้าบ้าน วันนี้ฝนตกนะครับ
วันนี้ฝนตกทั้งวัน
อื้อหือ แซ่บแซ่บ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับพี่คิว
อะไรครับ
ใครไปหาหอยมา
แม่
ไหนแม่หนู
อืมครับ
<laughs>
ไหนพ่อหนู
นี่ครับ
นี่นะครับทุกคน กินกับผัก
ถั่วพู
ถั่วพูนะครับทุกคน นี่
ใครทำน้ำจิ้มอร่อยจังเลย
ใครทำน้ำจิ้มครับยาย
ยายครับ
ยาย ยายทำน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มสูตรพิเศษ หาที่ไหนไม่ได้นะ
ตอนนี้อึ่ง อึ่งร้องนะครับทุกคน บรรยากาศที่บ้าน เสียงกบ เสียงเขียด เสียงอึ่งนะครับ รสชาติเป็นไงครับพี่คิว อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
แซ่บอีหลี ชอบกินกับผักอันนี้
อืม
โหระพา
อืม
อันนี้โหระพาที่ พ่อเก็บมานี่
จากไหนครับ
จากสวนนี่แหละ อร่อย
รสชาติกรอบๆนะครับทุกคน นะ อร่อยมาก สดๆเลยนะครับ อืม
สะใจมาก เพื่อสะใจ
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนะครับทุกคน
อืม อืม อยากกินไข่มันอ่ะ
กินอะไรนะ
กินไข่
ไก่อยู่ข้างล่าง
ไข่หอยอ่ะ
แต่ลูกมันอยู่ในตัวของมัน
เหรอ
ฤดูนี้มันยังไม่มีลูก
ฤดูหน้าฝน
มันยัง ใช่
ถึงจะมีลูก อันนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ
ข้าวหน้าหนาวมีอะไรครับ
พวกสัตว์ก็ต้องจำศีลครับ
สัตว์คืออะไรหอยบอก
จำ
กบ
เช่นพวกกบพวกอะไรครับ งูด้วยครับ
อืม ที่กินผักไหม กินผักไหม
ไม่ครับ
ไม่ชอบกินผักเหรอ
ไม่กินมะระ
อือหือ
กับถั่วพูอร่อย
โทษครับ
อืม
งั้นออกอาการเผ็ดมาแล้ว เพราะมันเผ็ดมากครับ
กินกับโหระพาเผ็ดนะ
เหรอ
อืมโหระพามันเผ็ด
โหระพาเผ็ดมาเจอเผ็ด
อืม
อันนี้คือไขมัน
ถั่วพูอะจะอร่อย
นี่คือไขมัน ของหอย
พี่ไม่ออกสักที
อื้อหือ
อร่อยไหม อร่อยยัง
ไม่ต้องครับ
มาช่วย
ออกแล้วอู้ อืม
วันนี้ก็
นี่หอยนะ
วันนี้มากินกันแบบ ครอบครัว
กินกับบรรยากาศนะครับทุกคนบรรยากาศหน้าบ้าน ตอนนี้ฝนตกก็ไปไหนไม่ได้ครับ
ตั้งใจว่าจะไปทำที่สวน
ก็ แต่ไม่ได้ไปนะครับทุกคน
ตกทั้งวัน
พอดีฝนตกก่อน ก็เลยไม่ได้ไป
มันเผ็ดมากเลยน้ำจิ้ม
อืม
นี่
ยายใส่พริกเยอะ
อาจจะมีเสียงรถผ่านนะครับทุกคน
อันใหญ่ๆมันจะเคี้ยวติด
จิ้มเบาๆมันเผ็ด
ก็ตอนนี้ก็กินกับมะระขี้นก
มีหอยจุ๊บด้วย จะกินอันนี้อ่ะ
ให้มา
อร่อยมากเลยนะครับทุกคน กับน้ำจิ้มรสเด็ด
หอยหอยจุ๊บอยู่ไหน
วันนี้
มันมันไม่ค่อยมี
อุ้ย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ซื้อ
มันแค่ปนปนมาเฉยๆ
เขาอาจจะแถมให้ก็ได้ครับ
ลืมแล้วอันนี้เรียกว่าผักอะไร
มะตูม
นะฮะ
ใบมะตูม
ไม่เคยกินเลยนะครับทุกคนเนี่ยผักเนี่ย
มันจะออกฝาดฝาดเปรี้ยวๆใบแก่มันจะฝาด
อืม
ยอดมันจะเปรี้ยวๆส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้กินกับลาบ
อืม
อืม ดอกไม้เลยเลย
ตัวก็พอดีกินนะ มันก็ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป เนาะ
โอ๊ย
ถ้าหอยนาก็ขนาดก็จะประมาณนี้แหละ
อืม เป็นไรลูก
โอ๊ย
โดนมือเหรอ
ไม่ครับ
ถ้าหอยอะไรนะที่มันใหญ่ๆ
หอยอะไร หอยเชอรี่เหรอ
ไม่ใช่หอยไม่ไม่ไม่ใช่
หอยอะไร
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันใหญ่รองลงมาจากหอยเชอรี่อ่ะ ลักษณะมันเหมือนกันอ่ะ
ลืมแล้วนะครับทุกคน ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันเนาะ ว่าเป็นหอยอะไร
มันคล้ายหอยนา
โอ้ยโดนครั้งที่สอง
โอ้ยน้ำ
โอ้ย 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 โอ้ย
เป็นไงหนู เป็นไง
อร่อย
อร่อย
อร่อยครับ
นี่ได้มาทั้งไข่มันด้วย
อือหือ
เอาไหม
แซ่บแซ่บ
บรรยากาศวันนี้ก็จะอึมครึม อึมครึมหน่อย ฝนตก ฝนตกทั้งวัน
วิธี
ก็จะไปไหนไม่ค่อยได้
วิธีได้ทั้งราก วิธีได้ทั้งรากจะขาด เดี๋ยวจิ้มผิด
เรียกว่าได้ทั้งตัว
จะขาด
อืม นี่นะครับทุกคน
อืม ใหญ่กว่า
แต่ไข่มันมันจะออกขมขม ไข่ของพวกหอย อันนี้จิ้มไม่ได้
ลองจิ้มหน้าพ่อเด้อ
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วอ่ะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
อือหือ
น่าจะหมดแล้วแหละ
อืมมาแล้ว
นี่ เจอหอยใหญ่แล้ว
หนูเจอหอยใหญ่เป็นสิบสิบครั้งหนูยังไม่หล่นเลยครับ
เอาไหม
อืม
นี่
หอยนามันก็จะ ไม่ค่อยใหญ่มาก มันไม่เหมือนหอยเชอรี่นะ
มันเคยกินหอยเชอรี่ใหญ่มาก
ไม่ไม่ไม่กล้ากินหอยเชอรี่ มันใหญ่เกิน
มันต้องเอาตาออก
อืม ต้องเอาตาออกกินต้องระวังอ่ะ
หอยเชอรี่น่ากลัว
นอกจาก ไปตลาด แล้วก็ซื้อแบบสำเร็จที่เขาเอาตาออกแล้ว มาทำลาบหอย ลาบหอยเชอรี่
ถึงหอยเชอรี่จะใหญ่แต่มันก็อร่อยครับ
อืม
กินไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็จะกินหอยจุ๊บ หอยแมงภู่ แล้วก็
หอย
หอยนา
หอยแครง
อืมหอยแครง
อุ้ย
อืม
หล่นไม่เข้า
แซ่บแซ่บ
แซ่บมาก แซ่บมาก
อืม นี่นะครับทุกคน
ถ้าพริกไม่เผ็ดนี่กินได้ต่อเรื่อยๆเลยครับ
บังเอิญพริกมันเผ็ดใช่ไหมน้ำจิ้มเผ็ด
ใช่ครับ
น้ำจิ้มเผ็ดไปหน่อย
เดี๋ยว
ไม่หน่อยเลยครับ
เดี๋ยวบอกยาย ไม่ต้องตำเผ็ดให้หนูได้ไหมอะไรเงี้ย
ต้องแยกน้ำจิ้มไหม
หืม
ต้องแยกน้ำจิ้ม
แยกแยกต้องแยกน้ำจิ้มด้วย เราต้องกินใส่ซอส
มีรส แทนที่จะมีน้ำจิ้มสามรสชาติ
มะเขืออะไรเงี้ย
อืม
อืม
อืมอันหนึ่ง
ก็
อันหนึ่งเผ็ดอันหนึ่งไม่เผ็ดส่วนอีกอันหนึ่งก็
ปานกลาง
กลางๆ
นั่นแหละ กินแบบนั้นแหละ
อะเพราะอะเพราะอามะชอบกินกลางๆหรือกินเผ็ดหรือไม่เผ็ดเลย
ก็
ปานกลาง
ถ้ากินก็ถ้ากินแบบเผ็ดๆแต่ก็ไม่ต้องเผ็ดมาก
อะเพราะก็กินเผ็ดๆไปส่วนอามากินกลางๆหนูก็กินไม่เผ็ด
ใช่
ใช่ แบ่งระดับ
อืม
ความยาก
อืมของเผ็ด
<laughs>
เพราะเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดเฮ้ยอันนี้หมดแล้วทำไมไม่ทิ้ง
โชคร้ายเลยเหรอครับ
หอยจุ๊บนะ
กินเผ็ด
<laughs>
มาอันนี้หอยจุ๊บ
อืม หอยจุ๊บ
อ่ะเพราะคนโชคร้ายที่สุดคือ
กินเผ็ด
กินเผ็ด แล้วกินไม่เผ็ดอ่ะหนู
อืม
หนูกินไม่เผ็ดใช่ไหม
ปานกลางก็มะ
นะ
อื้อหือของหนูไม่เผ็ดเลย ใช่ไหม
อืม
อือหือ
แต่ก็เผ็ดอยู่นิดนึงครับ
อืม
ไม่เผ็ดเลยมันไม่ได้
กินผักก่อนเผ็ดเหมือนกัน
ผักนี้อร่อยไหม
ถั่วพู เนี่ยเรียกถั่วพู
ผักที่ขมที่สุดคือ
มะระ
มะระ
มาละแม่เมืองเขา
ขมอำลำนะ
ผักชีนกนะครับทุกคนขม
ขมอำลำ
ดูแอป TikTok แม่เมืองเขาบอกว่ามะระอันใหญ่ยิ่งหวานอันเล็กก็หวานอยู่นะอันใหญ่เขาดีใจเลย
ครับ อืม น่ะ อืม อืม
ตั้งหน้าตั้งตากินดีนะ หากินยากนะ เนาะ
หากินยากมากครับ
หอยนาเนี่ย
ถ้าไม่ได้ถ้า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 เราจะกินเราก็ต้องไป
สั่งไว้
สั่งไว้นะครับทุกคน นี่ครับ
ถ้าเราจะกินของที่ขมๆได้เราก็ต้องแบบ กัดไปอย่าให้โดนลิ้นถ้าโดนลิ้นปุ๊บมันจะสัมผัสรสชาติทำให้ขมครับ
อืม ใช่บ่
ถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องแล้วครับ
กินไม่เป็น
กินเป็นครับ
แซ่บมาก แซ่บมากนะครับทุกคน
เป็นยังไง
ตอนที่ไปโรงเรียนข้าวผัดที่โรงเรียนอร่อยมากเหมือนขึ้นสวรรค์พอข้าวผัดที่บ้านอือหือแบบมันรสชาติแปลกๆไม่เหมือนข้าวผัดที่โรงเรียนเลย
แล้วว่าไปโรงเรียนคิดถึงโรงเรียนได้ใช่ไหม ปิดหยุดโควิดนานใช่ไหม อืม
ช่วงนี้ก็ช่วงโค
เรียน on hand
วิดนะครับทุกคนก็
ไม่ใช่ออนเฮนออนไลน์ครับ
เรียนออนไลน์
เรียน
ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับทุกคน
อืม on hand นี่คือทำใบงานอยู่ที่บ้าน
คนนี้ก็จะเป็นคุณครู คนนี้ก็จะเป็นลูก ก็จะเป็นเด็กนักเรียน คนนี้ก็จะเป็นคุณพ่อนะครับทุกคน
อันนี้พ่อบ้านครับ
พ่อบ้าน พ่อบ้านทำทุกอย่าง
ส่วนแม่ก็จะสั่งอย่างเดียวเหรอ
ใช่แล้ว คุณแม่ก็จะสั่งอย่างเดียวนะครับทุกคน พอหอมปากหอมคอนะครับทุกคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกำพล Channel กันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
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 ย
ย
ย